นี่แหละแทรกๆกันนะ
สภานี่ใช้งานหนักมากเลยมาบ่อย
อ่า
ผมต้องจับครึ่งหนึ่งไหม
เออดีค่ะ
อ่าเหยียบเหยียบมาทางขวา
อ่าได้ครับได้ครับเห็นยังเห็นข้อมูลตรงยัง
ครับครับ
เอาใกล้แล้วมาอีกหน่อยนะโทษพี่
อ่า อ่า ทีหลังต้องปัดแปะสติกเกอร์ไว้ฮะเป็นหมุดกลาง
อ่าใช่ใช่สีแดงนะพี่นะ
mark จุดไว้ ครับ ครับเชิญเก๋เลยครับ
ค่ะก็ <coughs> อากาศแอมตามไปด้วย <laughs> วันนี้อากาศมันอาจจะมัวมัวเสียงก็จะแหบกันหมดนะคะก็อันนี้ในมาอีกครั้งหนึ่งเนาะคะ แป๊บเดียวก็แวะไปแล้วจริงๆก็อันนี้มาดีมาขอบคุณท่านด้วยค่ะเพราะว่าจากที่เรา มายื่นหนังสือรอบที่แล้วก็ถือว่าทางกรรมการก็มีเสียงตอบรับก็คืออย่างน้อยก็บอกว่าให้สำนักงานเนี่ยไปลองดูว่าจะต้องทบทวนอะไรเรื่องไหนยังไงบ้างนี่เราก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาเสนอต่อเนื่องค่ะว่า ถ้าเกิดจะให้มีการเพิ่มเติมข้อมูลทบทวนอะไรเพื่อก่อนการประมูลที่รอบด้านแล้วเนี่ยสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็อยากให้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นที่รอบด้านเราจะได้ช่วยทำการบ้านเสนอแนะใน ห้าหก ประเด็นซึ่งอยู่ในหนังสือนี้แล้วค่ะแล้วก็ช่วย list มานะคะ โดยเฉพาะ เรื่องของการเงื่อนไขการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะที่จะต้องมีหลักประกัน ในเงื่อนไขใบอนุญาตหรือว่าเรื่องของ Spectrum Cap ซึ่งเราก็แอบกังวลเพราะว่าถ้าให้ประมูลเทกระจาดรวดเดียวเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไม่เหลือคลื่นความถี่ ที่อาจจะไปให้รายอื่นๆนะคะ ในต่างประเทศเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆโมเดลเช่นเขาอาจจะมีการขึ้นความถี่ไว้บางส่วนเพื่อเอามาทำในเรื่องของ private หกจี ห้าจี หรือว่าบริการสาธารณะหรือแม้แต่ให้รัฐวิสาหกิจเพื่อทำบริการ เอ็ม วี เอ็น โอ หรือว่าผู้ให้บริการโทรคมนาคมแบบอาจจะไม่ได้มีคลื่นของตัวเองเงี้ยค่ะ หรือรวมไปจนถึงการให้ประชาชนเข้าเน็ตทั่วถึงคือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ผู้ให้บริการรายใหญ่เนี่ยมีอยู่แค่สองรายแต่เราก็หวังว่าอยากจะมีคลื่นบางส่วนที่มันถูกกระจายออกมาอย่างน้อยก็ให้เป็นเรื่องของการบริการสาธารณะแล้วก็สร้างการแข่งขันโดยเฉพาะ เอ็ม วี เอ็น โอ ค่ะเพราะฉะนั้นเรามีหลายประเด็นแต่ว่าที่เราห่วงมากๆก็คือเรื่องของอนาคตของ เอ็ม วี เอ็น โอ นะคะอนาคตของรัฐวิสาหกิจอย่าง เอ็น ที จะสู้ไหวไหมรวมไปถึงหลักประกันที่จะมีคลื่นในการทำ ยู เอส โอ หรือว่าในการที่จะทำให้เน็ตทั่วถึงเพราะว่าแรงจูงใจในยุค หกจี เนี่ยคงจะเน้นทางธุรกิจเยอะกว่าในเรื่องของประชาชนชายขอบก็อยากที่จะให้ทางกสทช.ลองออกแบบไอ้ spectrum roadmap ตรงนี้ดูค่ะว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อาจจะไม่ต้องประมูลทั้งหมดทีเดียวก็ได้ค่อยๆทยอย แล้วก็อย่างน้อยมีหลักประกันเรื่องของรายที่สามรัฐวิสาหกิจอย่าง เอ็น ที แม้เราจะเห็นว่าเขาเองก็มีปัญหาและข้อจำกัดมากมายในอดีตแต่มันก็อาจจะยังจำเป็นที่เขาจะต้องอยู่ในตลาด อันนี้นี่พูดตรงๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นทางเลือกแล้วก็ของรัฐเองด้วย เพราะรัฐเองถ้ามีคลื่นความถี่ไว้มันก็อุ่นใจนะคะ ดีกว่าที่เราจะจัดสรรให้กับเอกชนรายใหญ่ทั้งหมด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอกชนต่อไปใครจะมาเป็นผู้ถือครองถือหุ้นอะไรอย่างนี้ มันก็มีหลายเงื่อนไขปัจจัย แล้วก็ สุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของการกำกับดูแลค่ะ อันนี้ก็อาจจะขออนุญาต ฝากไปถึงสำนักงานนิดนึง เพราะวันนี้เรามายื่นที่บอร์ด แต่ว่าหลังจากบอร์ดมีมติใดๆไปแล้วเนี่ยคนที่มีหน้าที่กำกับดูแลคือสำนักงาน อย่างกรณีการควบรวมกิจการเนี่ยมันมีเงื่อนไขท้ายใบอนุญาต ซึ่งเรายังก็ยังไม่เห็นสำนักงานกำกับดูแลให้เป็นไปตามนั้น แล้วก็ล่าสุดก็ได้ข่าวว่าอาจจะมีการขอแก้ไข อย่างวันนี้ก็เห็นวาระที่ขึ้นเว็บอะค่ะว่าจะมีการแก้ไขเงื่อนไขใบอนุญาตที่ ที่การควบรวมไม่ใช่ใบอนุญาตโทษค่ะเงื่อนไขท้ายการควบรวมที่บอร์ดมีมติไปแล้ว ทีนี้ก็อยากฝากไปถึงสำนักงานด้วยก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำอันไหนที่มันเป็นมติบอร์ดไปแล้วสำนักงานก็อาจจะต้องกำกับดูแลแต่ถ้าสำนักงานอาจจะขาดกำกับขาดความพร้อมในการกำกับดูแลถ้าประมูลขึ้นล็อตนี้ไปแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะเกิดการกำกับดูแลเรื่องตามเงื่อนไขใบอนุญาตก็หลายประเด็นมากเลยค่ะแต่ว่ายังไงเนี่ยมันก็ยังพอมีเวลาเพราะว่าคลื่นของ เอ็น ที น่าจะปลายปีไตรมาสที่สามนะคะแม้ว่าเวลามันจะมีจำกัดแต่ว่าถ้ามีการระดมสมองกันจริงๆมันอาจจะหาทางออกที่มันวินวินได้เรารู้แหละว่าสถานการณ์ตอนนี้ประเทศไทยมันก็มาถึงจุดนี้แล้วแต่ว่าเราก็อยากให้มันมีทางออกที่วินวินกับทุกฝ่ายที่สุดแล้วเราจะได้ move on กันต่อในการทำงานอีกหลายเรื่องนะคะเพราะว่ากสทช.เองก็เป็นที่จับตามากส่วนตัวก็รักองค์กรนี้เพราะเราก็เคยอยู่ที่นี่เราก็ยังรู้สึกว่ายังอยากให้องค์กรนี้เป็นความหวังของสังคมไม่อยากให้เป็นองค์กรที่ถูกลืมหรือว่าโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้ามันมีช่องทางอะไรที่เราพอจะหาทางออกหรือทำงานกันได้เนี่ยมันน่าจะดีกับทุกฝ่ายอันนี้พูดจากใจจริงๆนะคะก็คงต้องขอฝากท่านและฝากขอบคุณค่ะที่แล้วที่บอร์ดท่านรับฟังนะคะหวังหวังว่าวันนี้ก็น่าจะได้เสียงตอบรับที่ดีแล้วก็นำไปสู่ข้อตกลงหรือว่าการหาทางออกร่วมกันแบบ win-win หรืออาจจะไม่ได้ win-win แบบ ห้าสิบห้าสิบ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยให้ทุกฝ่ายมีที่ยืนแล้วก็มีทางออกต่อไปก็น่าจะดีที่สุดสำหรับประเทศชาตินะคะก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะแล้วก็พี่ต่อพอดีว่าคราวที่แล้วแย่งพูดไม่ได้พูด เป็นเลท่านรองเลขาธิการขอให้พูดนิดนึง
ครับ
พี่ต่อพูดอะไร
นะคะ
ครับ ก็เรามาทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้แทนผู้บริโภคตามพรบการจัดตั้งสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทาง ประธานกสช.และก็คณะกรรมการกสช.ทุกๆท่านนะครับที่ได้มีการพิจารณานะ ทบทวนแล้วก็มีมตินะฮะมอบหมายให้ทางสำนักงานกสทช.เนี่ยได้ไปพิจารณาเพื่อกำหนดแนวทางการประมูลขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เราก็มีความ วิกังวลอยู่หน่อยก็คือว่ามติกสช.ดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะ เร่งให้ทางสำนักงานกสช.ดำเนินการ เมื่อมีการที่จะมีการกำหนดแนวทางในการประมูลขึ้นใหม่เนี่ยเราก็คิดว่าเนื้อหาหรือรูปแบบเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีความจำเป็นในตามข้อกรอบของความเป็นธรรมาธิบาลของกสช.ก็คือการที่ต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อสาธารณะในเนื้อหาใหม่ อีกรอบนะฮะที่จะทำให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการผู้รับใบอนุญาตต่างๆหรือผู้ที่จะเข้าสู่ตลาดใหม่ๆถ้าอาจจะมีจริงหรือแม้กระทั่งตัวผู้บริโภคผู้ได้รับผลกระทบต่างๆเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมนะฮะในการให้ความเห็นเพิ่มเติมเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาก็จะทำให้กระบวนการการทำงานของกสช.เนี่ยอยู่ภายใต้ของกรอบของธรรมาภิบาลการมีส่วนร่วมอย่างที่กสช.ตั้งเจตจำนงไว้นะทั้งตัวกฎหมายเองทั้งตัวเจตจำนงของคณะกรรมการกสช.ทุกๆท่านนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสาระสำคัญของเนื้อหาในจดหมายฉบับนี้ที่เราอาจจะเรียนฝากไปถึงท่านประธานกสช.และคณะกรรมการกสช.ทุกท่านนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เรายังคงติดตามต่อเนื่องก็คือ ผลกระทบที่เกิดจากการควบรวมกิจการ โทรคมนาคมทั้งสองคู่กรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นของ True ดี แท็ก ก็ดีหรือของ เอ ดับเบิลยู เอ็น กับ สาม บี บี ก็ดีนะฮะซึ่งมันเป็นการควบรวมระหว่าง การบริการประเภทเดียวกันระหว่างโทรศัพท์โมบายกับโมบายระหว่าง อินเทอร์เน็ตบ้านกับอินเทอร์เน็ตบ้านนะฮะทีเนี้ยพอมันควบรวมไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เรามีความกังวลหรือไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆก็คือการควบรวมครั้งใหญ่นะฮะที่ข้ามมันซึ่งมันมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้ามันมีการกำกับที่ดีทีเนี้ยในส่วนของการกำกับดูแลในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือมาตรการเงื่อนไขเฉพาะต่างๆเนี่ยที่มันควรจะดำเนินการแล้วก็เป็นความคาดหวังของผู้บริโภคเป็นอย่างสูงมากนะฮะในการที่จะเห็นว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยราคาค่าบริการเนี่ยมันควรจะคงอยู่ที่เดิมแต่ผลที่เกิดขึ้นณขณะนี้ข้อมูลมันก็เริ่มเปิดเผยมากขึ้นก็คือว่าประชาชนผู้บริโภคผู้ใช้บริการต่างๆเนี่ยเห็นแต่โปรที่มีการขยับราคาสูงขึ้นแล้วก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ต้องเรียนอย่างนี้จริงๆนะที่ต้องอาศัยเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆของสำนักงานกสช.ที่ต้องพิสูจน์ทราบในข้อเท็จจริงในเรื่องของคุณภาพการบริการ ขึ้นความเร็วการอัปโหลดอะไรต่างๆที่ประชาชนมีมีมีส่วนร่วมใช้บริการเนี่ยมันเป็นไปตามคุณภาพที่มันคงเดิมหรือไม่หรือว่ามันแย่ลงนะฮะดังนั้นการที่มีข้อเสนอจากทางฝั่งผู้ขอการควบรวมเนี่ยที่จะเปลี่ยนเงื่อนไข เพื่ออาจจะเป็นเพื่อไปทางในผลประโยชน์ของทางธุรกิจแต่เพียงฝ่ายเดียวนั้นเนี่ยผมคิดว่ากสทช.เนี่ยก็คงจะต้องใช้ดุลพินิจที่มีความเป็นธรรมแล้วก็สำคัญที่สุดนะฮะก็คือเพื่อการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นสำคัญตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนที่จะนำเรียนไปถึงทางกสทช.ทุกๆท่านเพื่อทำหน้าที่เพื่อการคุ้มครองของประโยชน์ประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ได้ครับ ได้ครับ วันนี้ไม่มีเพสไหม ไม่มี ไม่มีโอ้โหน่าจะมีนะคราวที่แล้วมีนะคุณเอ๋
<laughs> ได้เดี๋ยว
พืชเดียวอ่ะทุกคนได้อ่านปื๊ด
อ๋อโอเค
มติ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันเนี้ย
สามารถไหมเพราะว่าในนี้ผมก็ไม่กล้าดึงซอง
อ่าเดี๋ยวทำเพจ ได้ได้ค่ะเดี๋ยวไปทำตามหลัง
ใช่ไหมเพราะอันนี้กว่าจะเข้า
ครับ
กว่าจะเข้าไปกรรมวิธีของท่านท่านก็ลงมาประชุมหมดแล้วมั้ง
เรามีสำเนาทั้งหมดนะครับ
เหรอ
ขอสำเนาให้ให้ท่านหน่อยครับ
นี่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 ท่านอื่นจะฝากผมไปด้วยไหมครับหรือว่า
ครับ
ได้ค่ะ
อย่างไร
นะฮะ
ฝากเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ
พอดีในจดหมายอันเนี้ยก็เขียนคล้ายเพลสค่ะเรามี bullet point ด้วยมันจะเข้าใจง่าย
ครับเชิญเลยครับ
ไม่กล้าดึงอย่างนี้สิ
อ่าอ่าสำเนาให้ค่ะ
อ่า ขอตัวสำเนาให้ท่านหน่อยครับ
ได้ยัง
หายไวๆนะคะ
เพิ่งเป็น
อืม
เพิ่งเป็น
โอเคค่ะ
แต่ก็ไม่ไม่อะไรนะ